สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการจุดประกาย iStyle ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายแรงบันดาลใจในการค้นหาความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ผ่านการพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากหลากหลายอาชีพ อย่างในวันนี้ค่ะเรามีหนุ่มไทยหนึ่งคนค่ะ เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่อยู่บนสังเวียนการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์ระดับโลก อย่างคุณฟีมรัฐภาคย์วิไลโรจน์ค่ะ
เป้าหมายตั้งแต่เด็กๆคืออยากที่จะเข้าไปในรายการนั้นให้ได้ซ้อมเกมทุกวันเลยครับซ้อม ต้องไปให้ได้ ให้เขาเห็นว่าเรามีความแข็งแกร่งพอคือไม่ใช่แบบจะไปชนจะไปอะไรเขาอย่างนี้คือแบบให้เขารู้ว่าเอ้ย ไม่ธรรมดานะ <laughs> ทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราหมดว่าเราตั้งความหวังไว้แค่ไหนเรามีความมุ่งมั่นแค่ไหนแล้วก็ความมั่นใจตรงนี้ครับ มันเป็นประสบการณ์ให้เรากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นความฝันของผมแล้วก็คนไทยทุกคนที่อยากจะขึ้นไปรุ่น MotoGP ให้ได้
ได้ข่าวว่ากลับมาพักผ่อน แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแข่งขันด้วยแข่งขันอะไรอยู่คะ
ใช่ครับ ก็คือแข่งขันในรายการ World GP นะครับก็เป็นรายการระดับโลกก็คือแข่งในรุ่น Moto2 ปีนี้ก็มาย้ายสังกัดแล้วก็เข้ามาสังกัดของไทย
อือฮึ
Honda PTT Gresini Team ครับ ก็จะใช้หมายเลขเดิมคือหมายเลข14ครับ
14แล้วการแข่งขันเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นู่น
ก็คืออยู่ที่นู่นผมก็ใช้ชีวิตอยู่ ในยุโรปเนี่ยมาค่อนข้างคือปีนี้เป็นปีที่6แล้วค่อนข้างที่จะชินแล้ว แล้วก็ต้องเดินทางเลยในยุโรปค่อนข้างเยอะเราก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องร่างกายฟิตเนสอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็เราก็จะแข่งทั้งหมดเนี่ย17 สนาม
ค่ะ
ก็จะเริ่มในแถบยุโรปก่อนก็จะมาแถบเอเชียในช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาอะไรเงี้ยครับ แล้วก
อืม็
การเดินทางทั้งหมดเนี่ยก็จะไปเดินทางกับทีม
อือฮึ ในทีมนี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติหมดเลย
ในปีนี้เป็นอิตาลีหมดเลย
แล้วเราปรับตัวยังไงอะอยู่กับเขาแบบเรื่องอาหารการกินภาษาทุกอย่าง
ก็ตามน้ำครับต้องปรับตัวก็คือแบบว่าเราก็ต้อง ผมก็ฝึกพูดภาษาอิตาเลียนอยู่ด้วยตอนนี้แต่ก่อนหน้านี้อยู่สเปนก็ได้เยอะเหมือนกันแต่ยังไม่เท่าอิตาเลียนตอนนี้แต่มันใกล้เคียงกันนะฮะ
อืม อือฮึ
แต่ภาษาที่ใช้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับ
อืมทีนี้ยังถามเรื่องส่วนตัวบ้างหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าอยากรู้ว่าฟีมนี่นอกจากแข่งรถและเวลาว่างทำอะไร
อยู่ในห้องเลยครับ <laughs> นอนครับ
อยู่ในห้องนอน
<laughs> ไม่ใช่ครับก็คือเข้าฟิตเนสครับต้องดูแลร่างกายแล้วก็ต้องควบคุมน้ำหนักด้วย
นอนอย่างเดียว
เพราะว่าในรุ่น Moto2 เนี่ยจะ เครื่องยนต์เนี่ยจะเหมือนกันยิ่งเราน้ำหนักน้อยเนี่ยก็จะยิ่งได้เปรียบเพราะว่า คล้ายๆกีฬาจ็อกกี้ครับยิ่งน้ำหนักน้อยเนี่ยเราก็จะได้เปรียบในเรื่องความเร็วทางตรงหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อน้ำหนักตัวเรามันมีส่วน
ใช่ครับเราต้องควบคุมน้ำหนักด้วย
ยังไงคะไม่เข้าใจ
คือยิ่งตนน้ำหนักน้อยเนี่ยรถเนี่ยก็จะรับน้ำหนักตัวเราได้น้อยคือทางตรงเนี่ยก็จะทำความเร็วได้สูงขึ้น
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วมันมีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องแบบ ต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะแบบลงแข่ง
ทำการแข่งขันก็คือ เราต้องมีการ training อย่างเช่นจับรถบ่อยๆอะไรเงี้ยคือต้องซ้อมรถบ่อยๆแล้วก็ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอครับ แล้วก็คุมน้ำหนักนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
อืม อ่ะแล้วอย่างเรื่องพอเรื่องแข่งแล้วถามเรื่องเรียนบ้างดีกว่าเรื่องเรียนนี่ก็คือแบ่งเวลายังไงปีนี้ก็จบแล้ว
ใช่ครับ ก็คือแบ่งเนี่ยแบ่งมาตั้งแต่เมื่อ5ปีก่อนที่ผมยังเรียนอยู่ในมัธยมตอนปลายฮะ
อือฮึ
ก็คือไปไปกลับๆที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วก็คือเราต้องแบ่งเวลา อย่างเช่นเรื่อง เออ ก็ต้องคุยกับทางอาจารย์ทางโรงเรียนไว้ก่อนว่าเราจะมีแข่งช่วงนี้ช่วงนี้แล้วพอกลับมาปุ๊บเนี่ยทางโรงเรียนก็จะมีแบบว่าสอนให้พิเศษอย่างเช่นในมหาลัยในตอนนี้นะครับก็จะมีสอนอย่าง เป็นคณะของผมเนี่ยจะเป็นนักกีฬาค่อนข้างเยอะที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตฮะ
อือฮึ ค่ะ
ค่อนข้างเยอะก็คือกลับมาแล้วก็ตามเรื่องงานแล้วก็เรื่องสอบอะไรเงี้ยครับ
เท่ากับว่าเวลาเราอยู่ที่นู่นอ่ะก็เอาหนังสือไปอ่านอย่างนี้ป่ะ
ก็ใช่ประมาณนั้นทั้งอ่านหนังสือแล้วก็ติดต่อกับทางอาจารย์ว่าเราต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ใช่ครับ
แล้วก็มาสอบ
ใช่ครับต้องกลับมาสอบครับ
แสดงว่าก็ต้องทำการบ้านมากพอสมควร
เยอะครับการบ้านพอสมควรเพราะว่า <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยรู้อะไรอยู่แล้วเพราะไม่ได้เรียนกับ ทางเรียนปกติอยู่แล้วครับ
แล้วเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมีส่วนช่วยป่ะเหมือนพวกเพื่อนที่นู่นหรือว่าเพื่อนที่นี่
เพื่อนที่นู่นไม่มีส่วนเลยครับ <laughs> เพราะว่าเขาทำงานกันหมดแล้วส่วนใหญ่
อืม
ก็จะเป็นเพื่อนที่นี่ก็อย่างเช่นงานกลุ่มเนี่ยก็ อาจจะลงชื่อผมเข้าไปด้วยคือแบบเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีเวลาเขาก็เข้าใจ
แล้วรับปริญญาเมื่อไหร่คะ
น่าจะประมาณมีนาคมเนี่ยครับเดือนมีนาปีหน้า
มีนาคม ปีหน้า
คือเรียนจบเนี่ยก็ทางที่บ้านก็ ให้ทางที่บ้านเขาดีใจคือผมอยากที่จะทั้งเรียนจบแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานด้วยก็ คือผมก็แข่งเท่าที่มีโอกาสตอนนี้ก็ Honda ก็ยังสนับสนุนผมอยู่ผมก็รักในอาชีพนี้ก็ ทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามที่จะแข่งในรายการ World GP ให้ได้นานที่สุดคือเป้าหมายของผมยังไม่ได้คือผมต้องการที่จะขึ้นโพเดียมให้ได้ครับ
ถ้าเกิดถามเรื่องของการแข่งขันเป้าหมายสูงสุดเลยของฟีมคืออะไร
คือเป้าหมายของผมเนี่ยคืออาจจะดูสูงสูงมากแต่คือผมก็อยากที่ได้แชมป์ในรุ่น Moto2 ครับอยากจะขึ้นไปในรุ่น MotoGP ให้ได้ครับ ก็ในรายการนี้ครับคือกว่าที่จะก้าวเข้าไปในรายการนี้ได้เราต้องเหมือนแบบว่าทดสอบฝีมือตัวเองก่อนอย่างเช่นจะมีแข่งชิงแชมป์ยุโรปชิงแชมป์ประเทศไทยอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมก็แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยตั้งแต่อายุประมาณ11 ปีก็อยู่กับทาง Honda เลยครับ ก็แข่งปุ๊บจนประมาณอายุ14 ปีเนี่ยผมก็เข้าไปแข่งในรายการ All Japan ก็คือที่ญี่ปุ่น Honda เนี่ยส่งไปลองเชิญประมาณ2สนามเขาเห็นว่าเราสามารถเข้าไปร่วมแข่งขันในรายการนั้นได้แล้วก็ทางทีมที่นู่นเขาก็สนใจเหมือนกันเหมือนเราต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองให้ทางนู้นเขาเห็นก่อนเนี่ยครับผมก็ไปชิงแชมป์ญี่ปุ่นอยู่2 ปีก็ได้รองแชมป์ที่ญี่ปุ่น ถึงจะเข้าไปร่วมรายการ World GP ได้
ท้อไหมอะตอนที่แบบระหว่างที่แบบพิสูจน์ให้เขาดู
เหมือนเป็นขั้นบันไดครับเราค่อยๆไป step by step ก็คือแบบว่าค่อยๆไปครับ
มีช่วงที่แบบว่า fail ป่ะแบบเหมือนกับ เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เรา
มีครับมีทุกช่วงอยู่แล้วคือก็ต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองคือช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อจะใกล้ชิดผมเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักแข่งเขาก็คอยให้กำลังใจให้ข้อ คิดเห็นเสนอแนะว่าต้องทำยังไงบ้างอย่าท้อแต่คือค่อนข้างกดดันมากกว่าครับ
ก็คือหลายๆคนก็บอกว่า เห็นแต่แข่งรถอยากดูมุมที่แบบปกติแล้วฟีมไปไหนไปเที่ยวที่ไหนถ้าเวลากลับมาที่ไทยจะเจอฟีมเนี่ยเจอได้ที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ถ้าผมกลับมาที่ไทยเนี่ยผมก็จะไปหาทางครอบทางที่บ้านเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าไม่ได้อยู่กันเลย
บ้านที่
ที่ชลบุรีครับผมอยู่ที่ชลบุรี
ชลบุรี
แล้วก็ต้องกลับมาดูแลเรื่องร่างกายด้วยเพราะว่าช่วงพักเนี่ยก็จะมีการซ้อมอย่างซ้อมรถที่พีระแล้วก็ที่นครชัยศรี
ก็ยังจะซ้อมอยู่
คือถ้าเราหยุดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าทางนู้นมันค่อนข้างที่จะชินกับรถทุกวันนะฮะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่
อย่างพักนี่คือพักกี่วันอะที่แบบพักแล้วแบบเบรกเรื่องรถเลยมีป่ะคะ
ก็เบรกเรื่องรถเลยก็คงจะเป็นช่วงนี้ครับประมาณสัก1 เดือนได้ครับ
อืมแต่เวลากลับมาที่บ้านก็ยังใช้ชีวิตปกติกับเพื่อนๆเหมือนเดิม
ฮะผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาฮะก็เล่นกีฬาบาสเกตบอลอะไรเงี้ย
พอเหมือนเรามีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบตัวเรา เปลี่ยนไปไหม
ผมก็ใช้ชีวิตปกตินะฮะ ก็คือปกติก็อยู่กับเพื่อนฝูงเล่นกีฬาอะไรเงี้ยก็มีคนรู้จักมากขึ้นเท่านั้นเอง
อืม แล้วก็ถามนิดนึงด้วยว่า ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแข่งไม่ไหวแล้วหรือจะไม่แข่งแล้วเนี่ยจะทำอะไร
ก็คงจะอยู่ในวงการเนี่ยครับเพราะว่าเราก็ไปหาประสบการณ์มาหลายปีแล้วอยู่ที่นู่นน้องๆที่นี่ก็อยากผมก็อยากเห็นเขาก้าวไปตรงในระดับโลกเหมือนกันก็คงจะมาช่วยฝึกสอนอะไรเงี้ยครับ
เปิดโรงเรียนอย่างเงี้ย
ใช่ครับจะสอนเทคนิคที่เราว่าไปอยู่ที่นู่นเราต้องทำยังไงบ้างต้องดูแลตัวเองในเรื่องไหนบ้างอยากเห็นน้องๆเนี่ยก้าวขึ้นไปในระดับโลกให้ได้ ผมก็อยากอยู่คะแนนสะสมเนี่ยก็อยากอยู่ใน top 10 ฮะ ก็คือตอนนี้เราก็ ดีที่สุดของผมเนี่ยอยู่ที่ 13 ในรุ่น 250 ซีซี
อือฮึ
ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเพิ่งจะเปลี่ยนรถมาใช้เป็นซูเตอร์ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างของเราเนี่ยยังไม่เพียงพอครับ
แล้วคิดว่ามันต้องมีอะไรเพิ่มอีกถ้าอยากจะให้มันเพิ่มอยากจะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าอยากจะเพิ่มผมคงอยากเพิ่มที่ตัวเองมากกว่า
อยากจะให้เขา support อะไร <laughs> คิดว่า
เหมือนตัวผมเองตอนนี้ยัง ในความคิดของผมเองเหมือนยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่หมายถึง
อือฮึ
ร่างกายสภาพต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนความยังเรียกความมั่นใจกลับมาไม่หมดเท่าไหร่ครับ
อือฮึ
เพราะว่าทางรถเองเนี่ยก็คือปรับเซตอะไรได้มันจะมีข้อจำกัดของกติกาเนี่ยจะปรับได้เท่านี้ห้ามเกินไปกว่านี้ถ้าเกินกว่านี้จะผิดกติกา ส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนักแข่งเนี่ยจะประมาณ 80% รถเนี่ยจะอยู่ที่ 20% คือตอนนี้ผมก็ยังไม่ 80% ถ้าทีเดียวนะฮะ
อย่างอะไรบ้างอะที่บอกว่าแบบ
เหมือนยังเรียกความมั่นใจกลับมาไม่ได้หมดคือสภาพร่างกายตอนนี้ก็ ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยคือตอนนี้ก็ยังเป็นที่แขนอยู่ครับ เพิ่งมีอาการเพิ่มมานี่ผมเพิ่งไปฝังเข็มมาครับเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อช่วงตรงนี้ยัง
แผลจาก
เกร็งๆอยู่ฮะ
อือฮะ
มันเป็นคล้ายๆคือเรียกว่าอาร์มปั๊มครับเพราะว่านักแข่งส่วนใหญ่ก็จะมีอาการตรงนี้
ค่ะ อือฮะ
แล้วก็เขาก็ต้องไปผ่าตัดตรงนี้ฮะก็ต้องใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์
กว่าที่จะกลับมาเหมือนเดิม
คือกลับมาแล้วก็หายเป็นปกติเวลาแข่งเนี่ยคือต้องใช้บิด
อือฮะ
ใช้แรงบิดตรงนี้กล้ามเนื้อส่วนตรงนี้จะใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราเวลาเราเบรกเนี่ยก็ จะมีส่วนทำให้กล้ามเนื้อเกร็งผิดปกติคือจะอาการจะเหมือนอาการเป็นตะคริวครับ
อ๋อก็ต้องรอให้เนี่ยหายดีก่อน
คือต้องไปผ่าคือผมกะผ่าในช่วงสิ้นปีนี้ครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลา กลับมาด้วย2 อาทิตย์
เจ็บ
ไม่เจ็บครับ
ไหม
แต่ตอนที่มีอาการเจ็บคือจะเป็นตอนช่วงขับขี่อย่างเดียว
แล้วระหว่างนี้ก็คือเราก็ต้องซ้อม
ใช่ครับ
ซ้อมแล้วก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
ก็คือซ้อมให้อาการให้รู้อาการว่าเป็นไงแล้วก็คือผมจะเข้าไปทางกกทคือการกีฬาเขาก็จะช่วยทำให้มันดีขึ้นก่อนที่จะทำการแข่งขันเพราะว่าถ้าผ่าตัดเนี่ยเราต้องใช้เวลา2 อาทิตย์กว่าจะกลับมาทำการซ้อมได้
เรียกว่ามันก็แบบมีอุปสรรคเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับหลายปีมันนี่มีอุปสรรคเยอะฮะจะขึ้นโพเดียมก็ไม่ได้ขึ้นสักทีครับ ก็ในปี 2010 เนี่ยที่สนามเอเซนประเทศฮอลแลนด์เนี่ยผมก็เกือบที่จะคว้าอันดับ3ได้ก็คือโพเดียมตอนนั้นก็ไล่บี้อยู่ในกลุ่มหน้าฮะ ก็พลาดโอกาสนิดนึงโชคไม่ดีจังหวะไม่ดีมากกว่าก็เลยเข้าที่4ครับช่วงนั้นก็ไล่บี้อยู่กับแชมป์โลกครับก็คือโทนี่ เอไลอัสก็คือใช้เบอร์24ก็คือ 2-3 อยู่ฮะแต่คือเรา เหมือนแบบว่าเราสู้กันไปเยอะหน่อยข้างหลังไล่มาทันก็คือลูติก็เลย เบียดกับผมผมก็เลยเฉียดไปนิดเดียวครับแค่เวลา เรากระพริบตาแค่นั้นเองครับ 0.000883 อะไรเนี่ยจำได้แม่นเลยเพราะว่าไม่ได้ขึ้นโพเดียม
จะให้แนะนำน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่เขาแบบว่าชอบ เรื่องราวเกี่ยวกับรถอยากเป็นนักแข่งเหมือนฟีมเนี่ยจะต้องแบบเริ่มต้นยังไง
คืออย่างแรกเลยผมว่าต้องมีความชอบก่อนนะชอบที่จะและก็รักในกีฬาประเภทนี้ คือถ้าอยากจะทำการแข่งขันจริงๆอะฮะคือก็ต้องมีวินัยด้วยคือต้องเข้ามาแล้วก็ ฟิตร่างกายก็ต้องมีการฝึกซ้อมมีการแบ่งเวลาถ้าสมมติยังเรียนอยู่เนี่ยก็ต้องแบ่งเวลาทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง แข่งรถอย่างเงี้ยเราต้องแบ่งเวลาให้ได้เริ่มต้นเลยเนี่ยคืออย่างของผมเองเนี่ยก็จะเข้าไปในโครงการของ Honda Racing School
ค่ะ
เขาก็จะจัดสอนเทคนิคต่างๆในสนามแข่งเขาก็จะมีรถให้มีชุดแข่งให้เราใส่ก็คือ เขาจะสอนเทคนิคเบื้องต้นก่อนเลยว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างคือก่อนที่จะลงไปเนี่ยต้องมีการวอร์มร่างกายยืดร่างกายแล้วก็อธิบายอุปกรณ์ในรถต่างๆว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างจะต้องทำแบบไหนต้องมีการตรวจสภาพเช็ครถให้ครบ 100% ก่อนถึงจะลงไปซ้อมไปแข่งได้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็ เราก็จะเริ่มเรียนกัน ช่วงแรกก็จะเป็นทฤษฎีก่อนเขาก็จะอธิบายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะลงไปสอนตามโค้งแต่ละโค้งเลยเริ่มจากโค้งแรกไปจนยันโค้งสุดท้าย
อันนี้คือหมายถึงสนามที่ไหนคะ
ที่เมืองไทยเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่นครชัยศรีหรือว่าที่พีระเซอร์กิตก็จะมีอยู่2สนามที่เขาทำการฝึกสอนกัน
นั่นคือถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเริ่มต้น search Google เลยแล้วก็หา
ใช่ครับเข้า aphonda.co.th ก็ได้ครับเขาจะมี Honda Racing School อยู่
มันก็จะไปเป็น step step
ใช่ครับก็ผมก็ไปทำการเรียนค่อนข้างเยอะพอสมควรก่อนที่จะเข้าไปคือมันจะมีรุ่นสำหรับการแข่งขันก็คือมือใหม่อะไรเงี้ยเข้าไปร่วมตรงนั้นก่อนแล้วค่อยๆเหมือนขั้นบันไดเหมือนตอนแรกๆที่ผมทำมาเรื่อยๆ สนามแต่ละสนามตรงนี้คือ ถ้าถามว่ายิ่งใหญ่คือมันยิ่งใหญ่มากพอสมควรคือเขามีประวัติก่อนหน้านี้คือทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เนี่ยสนามตรงนี้คือใครๆก็อยากที่จะไปขับก่อนหน้านี้ผมยังนั่งเล่นเกมอยู่ในสนามตรงนี้เอ้ยในวันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปให้ได้คือจะมีเกม MotoGP ฮะ คือก็เล่นทุกสนามฮะวันหนึ่งถ้าสมมติได้ไปขี่เนี่ยมันคงต้องแบบยิ่งใหญ่มากๆแน่เลยคนดูมันก็คือบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันทำให้ดูยิ่งใหญ่ฮะ นอกจากสนามแล้วคนดูอะไรหลายๆอย่างทีมงานรถที่แบบว่าเฮ้ยระดับโลกนะเราต้องไปให้ได้ คือครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกมากกว่าที่ All Japan เพราะว่าครั้งแรกที่ผมลงไปแข่งเนี่ยคือครั้งแรกเลยหลังจากเรียน Honda Racing School เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บพ่อปุ๊บลงไปแข่งเลย ก็คือครั้งแรกตรงนั้นน่ะที่มันเป็นรุ่นมือใหม่ฮะ ก็เลย มันรู้สึกตื่นเต้นก่อนตอนแรกที่แบบเฮ้ยจะแข่งแล้วอะไรเงี้ยครั้งแรกที่ผมลงไปแข่งเนี่ยมันรู้สึกแบบกดดันมากเพราะว่า ตอนนั้นผมถ้าผมจำไม่ผิดผมอายุน้อยสุดเลยอายุ11นะครับ ก็เลยลงไปแข่งปุ๊บแล้วผมก็คว้าชัยชนะเลยครั้งแรกครั้งได้ที่หนึ่งเลยก็บอกแบบ เราทำได้ คือความรู้สึกที่ขึ้นไปตรงนั้นครั้งแรกที่เราลงไปแล้วเราได้ที่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบว่ามีกำลังใจที่แบบเอ้ยเราเพิ่งเข้ามาแล้วเราได้นะ คือ World GP อ่ะมันไม่ยากหรอกที่เราจะเดินต่อไป น้อยมากครับที่จะเข้าไปร่วมทีมนี้ได้เพราะว่าทีมนี้เนี่ยทำทั้งหมด3รุ่นก็คือทั้ง MotoGP Moto2 Moto3 ด้วยในปีนี้นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือแชมป์หลายๆคนเนี่ยก็อยู่ทีมนี้ทั้งมาโกซิมอนเชลลี่ที่เพิ่งเสียไปแล้วก็ก่อนหน้านี้ไดจิโรคาโต้ที่ได้แชมป์ก็คืออยู่ทีมนี้มาทั้งหมดใช่ครับ คือการได้อยู่ทีมนี้เหมือนแบบ เป็นความฝันนะฮะเพราะว่าเขาติดต่อกับผมมาค่อนข้างนานแล้วเขาก็ดูผลงานดูทักษะการขี่เขาก็ค่อนข้างที่จะสนใจอยากที่จะเอาเข้ามาร่วมทีมก็ติดต่อกับทาง Honda ผมก็ได้เข้าร่วมไปรู้สึกว่าทีมงานเนี่ยมีความเป็น professional มากก็คือทำงานแบบดีเลยครับคือเขาแบ่งหน้าที่กันทำงานค่อนข้างที่จะแบบทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น คืออย่างแรกเลยเราต้องบอกกับตัวเองว่าเราต้องมีวินัยเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะเห็นว่าเอ้ยขี่รถมันไม่เหนื่อยนะแต่จริงๆอ่ะคือมันใช้เวลาทั้งหมดชั่วโมงหนึ่งแต่คือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมัน100 กว่ากิโลไงฮะ เราก็ต้องปรับตัวหลายๆอย่างต้องใช้การใช้ชีวิต ภาษาคือเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมงานให้ได้เพราะว่าไปอยู่ทีมอิตาลีเป็นปีแรกเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอิตาเลียนแต่คือผมส่วนใหญ่จะใช้ภาษาอังกฤษแทนมากกว่า คือเราก็ต้องปรับตัวและเรื่องการทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีการสื่อสารพูดคุยกับเขาให้มากขึ้นเขาจะได้แบบว่ารู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ต้องมีการดูแลร่างกาย fitness training ทุกๆอย่างครับมันจุดเล็กจุดน้อยเนี่ยมันละเอียดแล้วก็ทำให้ผลงานเนี่ยดีขึ้นด้วยถ้าเราสามารถ ทำรวมๆตรงนี้ออกมาได้ดีแล้ว ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือ อย่างที่เราตั้งเป้าไว้ตอนเด็กๆก็คือเราจะเข้ามาแข่งขันในรายการ World GP ให้ได้ตรงนี้ก็คือประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เราตั้งเป้าไว้แล้วแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากตอนนี้คืออยากที่จะขึ้นโพเดียมให้ได้ครับเป้าหมายหลักๆเลย ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณก่อนนะฮะที่ให้กำลังใจผมมาตลอด ชีวิตนักแข่งของผมเลยก็ว่าได้คือตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ก็ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดก็ต้องขอบคุณทางบริษัทไอพีฮอนด้าที่ให้โอกาสผมแล้วก็ บริษัทปตท.สิงห์ตรงนี้ที่คอยเดอะพิซซ่าคอมพานีด้วยขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านครับ <laughs> ที่ให้การสนับสนุนผมแล้วก็ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจผมแล้วก็น้องๆนักแข่งที่อยากที่จะเข้ามาแข่งในสนามเนี่ยผมขอแนะนำให้มาแข่งในสนามดีกว่าเพราะว่าข้างนอกเนี่ยอันตรายมากฮะเพราะว่าในสนามเนี่ยก็มีทั้งชุดแข่งชุดป้องกันครบแล้วก็มีรายได้ด้วยตรงนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวตัวเองได้แล้วก็สามารถก้าวขึ้นมาในระดับโลก อย่างเช่นผมได้คือเหมือนผมเป็น ตัวเปิดทางให้ครับก็แนะนำให้เข้ามาแข่งขันในสนามน้องๆที่ชอบกีฬาก็ขอให้มีวินัยทุกๆคนด้วยครับ
โอเคได้ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับกิจกรรมเด็ดๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะและตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณศูนย์บริการ Honda Big Wing เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะและสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปจุดประกายแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องคอยติดตามชมกันค่ะ กับรายการจุดประกาย iStyle 1ชีวิตลิขิตได้ด้วยมือคุณค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คุณพ่อนี่ต้องเป็นไอดอลผมเลยก็ว่าได้เพราะว่า เขาเหมือนเป็นตัวเปิดคนเปิดทางให้ผมได้เข้ามาสู่เส้นทางแห่งนี้ก็คือตั้งแต่ช่วงเด็กๆแหละครับเขาก็เหมือนปลูกฝังผมก็คือเวลาเขาไปแข่งไหนไปแข่งที่ไหนเขาก็รับผมไปด้วยตั้งแต่ยังอุ้มอยู่เลยครับยังเดินเดินไม่ได้ผมก็เห็นรูปตัวเองอะคือก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสดูรูปก็คือก็เห็นรูปผมแล้วว่าเราเข้าไปในสนามตั้งแต่เรายังเด็กเลยแล้วเขาก็ปลูกฝังมาเรื่อยๆสอนเทคนิคต่างๆทุกอย่าง ทำให้ผมมายืนถึงจุดนี้ได้มีอะไรไม่สบายใจเขาก็จะคุยกับเขาตลอดครับ ทุกเรื่องถ้าคุณพ่ออยู่ตรงนี้นะ <laughs> ก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือโพเดียมผมจะทำให้ได้ แล้วก็ ขอบคุณที่ สร้างเส้นทางนี้ให้ผมครับแล้วผมก็จะทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมว่าโพเดียมเนี่ยผมจะพยายามขึ้นให้ได้